ทุกคนรถไฟคนแคระดีมากเลย
ตอนนี้เราอยู่บนเมโทรสาย สิบเอ็ด หรือรถไฟใต้ดินสายสีแดงเลือดหมูนะคะ นั่งมาสุดสายแล้วเราก็จะถึงเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์จ้า นี่เลยทุกคน พอลงสถานีนะคะ ก็ออกมาตรงทางออกที่หนึ่ง แล้วเราก็เดินมาตามทางสวยๆ ก็จะเจอกับจุดตรวจเลยนะคะ สะดวกมากๆ นี่ได้บัตรมาแล้วนะคะ โชว์สักหน่อยก่อนเข้าปาร์คขอประกาศนิดนึงว่าเราไม่ได้ใส่เดรสฟ้ากับผ้าโพกหัวมาแบบเล่นๆนะทุกคน แต่นี่จ้ะ เราโคบเป็น Ariel Live Action จ้ะ อ่ะ งงละสิ ชุดไหน แทนแทน ชุดนี้จ้า เอาจริงๆที่ต้องมาบอกก่อนอะ เพราะว่าเรากลัวทุกคนดูไม่ออกนะ เพราะว่าขนาดเราอะยังดูไม่ออกเลย ดิสนีย์จ๋า แอเรียลกลับบ้านแล้วจ้าเรามาวันจันทร์นะทุกคนที่เห็นเนี่ยถือว่าคนไม่เยอะนะ ไม่รอช้าเลยจ้ะ ไปเริ่มที่ดัมโบก่อนเลย
ไปแล้ว จุดที่ต้องลง
และโซนแรกที่เราจะไปก็คือ Tomorrowland ค่ะและนี่ก็คือเครื่องเล่น Jetpack นะคะ แต่ Jetpack เนี่ยก็ยังไม่ใช่ไฮไลท์ของโซนนี้นะคะ เพราะไฮไลท์ของโซนนี้ก็คือ Tron Ride Cycle Power Run นะคะ และคนซิ่งซิ่งอย่างเราจะไม่เล่นได้ยังไงนอกจากดิสนีย์แล้ว มาเวลก็จะถูกรวมอยู่ในโซนนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชว์ แล้วก็ร้านอาหารต่างๆด้วยนะ และสถานีต่อไปก็คือ Toy Story Land จ้า เรารักโซนนี้มากทุกคน แต่เครื่องเล่นนี้น่าจะเสี่ยวเกินไปสำหรับเรานะคะ ซ่าซ่าอย่างเราขอไปซบอก Slinky Dog Spin ดีกว่า นี่ปลอดภัยไร้เสียงกรีดร้อง ลงจาก Slinky ก็แอบมาตากแอร์สักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตอนรอคิวเนี่ยเหงื่อโซกเลยค่ะ
อันนี้มีแล้วหนึ่งอัน
และไปต่อกันที่ Fantasyland นะคะ บอกเลยว่าโซนนี้เดินฉ่ำแน่นอน และนี่ก็คือ Seven Dwarfs Mine Train นะคะ หรือว่ารถไฟคนแคระนั่นเองค่ะ ต่อแถวประมาณเกือบสองชั่วโมงนะ แต่มันคุ้มค่าจริงๆ เพราะว่ามันดีมากค่ะทุกคน คือเราอะเคยมาที่นี่เมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ แล้วมันจะมีเครื่องเล่นที่เป็น attraction ใช่ไหมทุกคน ก็หมายถึงว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยคุณต้องไม่พลาดสิ่งเหล่านี้ และรถไฟคนแคระเนี่ยก็คือสิ่งเดียวที่เราเล่นไม่ทันค่ะ แล้วครั้งนี้ก็ตั้งใจจะมาเล่นให้ได้ แล้วมันไม่ผิดหวังจริงๆทุกคน บอกเลยว่าถ้าเหลือเวลาจะมาซ้ำแน่นอนค่ะ
ทุกคนรถไฟคนแคระดีมากเลย นี่ดูน้องๆสิ <laughs> คุณมันแกล้งกัน
ถัดมาก็คือ Peter Pan Flight นะคะ เป็นหนึ่งใน Attraction เช่นเดียวกันนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะเหมือนเรานั่งเรือที่ลอยได้อยู่ค่ะ สวยมากจริงๆเลยทุกคนเดินต่อมาอีกหน่อยก็จะเจอกับโชว์ของ Frozen นะคะทุกคน ข้างในอลังการมาก
好久没在我生命里感到乐趣与惊喜。
嗨，大家好，我是雪宝，我喜欢温暖的拥。
Move on ไปที่โซนถัดมานะคะ นั่นก็คือ Treasure Cove ค่ะ ไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่ามาในธีมโจรสลัดแบบตะโกน และนี่ก็คือเครื่องเล่น Pirates of the Caribbean นะคะ ไม่อยากจะโม้นะทุกคน แต่เครื่องเล่นเนี้ยเราเล่นมาสี่รอบแล้ว คือมันอลังการจริงๆ แฟนคลับแจ็คสเปโร่ทุกคนรู้ว่าฉากโคลงเรือใต้น้ำมันอลังการแค่ไหนนะคะ แล้วเครื่องเนี้ยมันก็พาเราไปทำแบบนั้นเลยทุกคน ซึ่งเราก็จะนั่งอยู่ในเรือลำเล็กๆ ที่แล่นผ่านปืนใหญ่ที่เขาสู้กันอยู่บนหัวเราค่ะ ถัดมานี้ก็จะเป็นโชว์ของกัปตันแจ็คนะคะ ข้างในเขาอลังการมากนะทุกคนเนี่ยดูสิ เขาใช้ลมนะคะ แล้วเขาก็จะ action กันว่าเขาสู้กันอยู่กลางพายุที่อยู่กลางทะเลค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้าน gift shop ธีม pirate นะคะทุกคนสวยงามมากๆ
I feel so special.
เติมพลังด้วยไอติมมิกกี้สักเล็กน้อยนะคะ ตรงหูเนี่ยจะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ตรงหน้าเนี่ยจะเป็นรสวานิลาค่ะทุกคน อร่อยและเข้มข้นสุดๆ
นั่งรอพาเลทค่ะ พาเลทน่าจะมาสักประมาณเที่ยง ซึ่งตอนเนี้ยเที่ยงห้านาทีแล้วนะคะ แต่ว่าเราอยู่ท้ายขบวนเลย ก็เลยคิดว่า น่าจะรออีกสักพักหนึ่งน่าจะมานะคะ แต่ตอนนี้ได้ยินเสียงดนตรีแล้วนะ
A few moments later.
และโซนถัดมานะคะก็คือ Adventure Isle ค่ะ สำหรับใครที่เป็นสายลุย Adventure Adventure แบบเราก็มาลองดูได้นะคะ สนุกมากๆ และเครื่องนี้นะคะ ถ้าใครเล่นบอกเลยว่าเปียกจ้ะ เราเคยเล่นไปแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็เลยขอผ่านค่ะ หลังจากที่เรา Adventure กันมาแล้วนะคะ หัวยุ่งมาก เราก็หนีมาตากแอร์ที่ Soaring Over the Horizon นะคะ กว่าจะได้เล่นเครื่องนี้ก็ปาไปเกือบชั่วโมงนะทุกคน เหงื่อแห้งกันเลยทีเดียว เครื่องนี้นะคะเขาก็จะพาเราไปดูสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะทุกคน ซึ่งไม่เกี่ยวกับดิสนีย์เลยนะคะ แต่ว่ามันดีมากจริงๆทุกคน เป็นหนึ่งใน attraction เช่นเดียวกันนะคะ อย่างฉากไหนที่มันมีหญ้ามีดินนะทุกคน ก็คือเราจะได้กลิ่นหญ้ากลิ่นดินเลยนะคะ ต้องมาลองให้ได้นะ และมาดิสนีย์แลนด์ทั้งที สิ่งที่จะไม่ซื้อไม่ได้ก็คือไม้คาดผมจ้า นี่ ลองสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ไปจ่ายตังค์ ทุกคนเราจะบอกว่าพนักงานส่วนมากใน park เนี่ย จากที่เราสัมผัสมานะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดอังกฤษไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นถ้าใครที่มาเที่ยวเนี่ย อย่าลืมพกแอป Translate นะคะ อุ๊ย จ่ายตังค์อยู่ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ อุ๊ย พาไปดูใกล้ๆดีกว่า
I will ride, I will fly, chase the wind and touch the sky. Indescribable feeling, soaring, tumbling star. I've come so far, I can't go back to where I used to be. Every turn a surprise, every moment red letter.
ดูโชว์เสร็จเจอซินเดอเรลล่าด้วยนะคะ แล้วก็ไปต่อแถวนั่งเรือกันต่อค่ะ
坐下来拍照，不要站起来啊！
เล่นเสร็จเจอลาพันเซลด้วยนะคะทุกคน โชคดีมากๆ แต่เขาไม่มองกล้องเราเลยอะ
ลาพันเซล
นี่เรียกไปสักที
นี่มืดแล้วนะคะทุกคนดูสิ สวยมากเลย
เนื่องจากพลุมาตอนสามทุ่มสิบห้านะคะ ระหว่างรอเนี่ยเราก็มาเก็บของที่ระลึกกันสักเล็กน้อยเนาะ เครื่องนี้มีชื่อว่า Penny Presses Machine นะคะ หรือว่าตู้ปั๊มเหรียญนั่นแหละ ซึ่งตู้นี้เนี่ยจะมีอยู่รอบๆ park เลยนะคะ แต่ละตู้เนี่ยก็จะมีลายที่แตกต่างกันไป นี่อันนี้อีกตู้หนึ่งนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหยวนเท่านั้นเองค่ะ
Two thousand years later.
ก่อนจะไปดูพลุสวยๆ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
照一下吗？